โกลดิล็อกกับหมีสามตัว บทที่หนึ่ง ป่าอันเงียบสงบ ณ ป่าลึกทางเหนือที่ไกลจากเมือง มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่ ท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนปกคลุมยอดไม้สูง พื้นดินปกคลุมด้วยมอสเขียว ดอกไม้ป่าขึ้นเรียงราย และลำธารใสเย็นไหลผ่านกลางป่า กลางป่าแห่งนั้นมีบ้านไม้หลังหนึ่งสร้างอย่างประณีตด้วยมือของเจ้าของบ้านเอง บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่เป็นของหมีสามตัวที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข หมีพ่อตัวใหญ่ที่สุดมีเสียงทุ้มต่ำชอบแกะสลักไม้และปลูกพืชสมุนไพร หมีแม่ตัวปานกลางใจดีอบอุ่นเก่งทำอาหารและปลูกดอกไม้ หมีลูกน้อยตัวเล็กซุกซนร่าเริงชอบถามคำถามกับทุกอย่าง ทุกเช้าหมีแม่จะตื่นก่อนใครและปรุงข้าวต้มร้อนๆหอมๆให้ครอบครัว วันนั้นเช่นกัน ข้าวต้มทั้งสามถ้วยถูกวางไว้บนโต๊ะ แต่ข้าวต้มยังร้อนเกินไป เราลองออกไปเดินเล่นที่ริมลำธารสักครู่ดีไหม หมีพ่อเสนอ หนูอยากไปดูปลาด้วยหมีลูกน้อยดีใจสุดๆ หมีทั้งสามจึงออกจากบ้านโดยไม่ได้รู้เลยว่ามีใครคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาใกล้บ้านพวกเขา บทที่สอง โกลดิล็อกเด็กหญิงผมทอง โกลดิล็อกเป็นเด็กหญิงตัวเล็กอายุประมาณเจ็ดขวบผมของเธอเป็นลอนสีทองสวยยาวถึงหลัง เธอเป็นเด็กที่ฉลาดกล้าหาญและอยากรู้อยากเห็น มากเสียจนพ่อแม่ต้องคอยเตือนอยู่เสมอ วันหนึ่งโกลดิล็อกเดินเข้าป่าเพราะเธออยากหาดอกไม้ป่าไปทำพวงมาลัย เธอเดินลึกเข้าไปลึกเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองได้หลงทางเสียแล้ว แต่แทนที่จะกลัวเธอกลับเดินต่อไปด้วยความสงสัยและในที่สุดเธอก็พบกับบ้านไม้หลังหนึ่งกลางป่า ใครกันนะอยู่ในป่านี้ เธอเคาะประตูเบาๆ ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีเสียงตอบ เธอลองหมุนลูกบิดเบาๆ ประตูไม่ได้ล็อก เสียงไม้ลั่นเบาๆ เมื่อเธอเปิดประตู บทที่สาม กลิ่นหอมของข้าวต้ม ทันทีที่เข้าไปกลิ่นข้าวต้มร้อนๆ ก็ลอยมาแตะจมูกของเธอ เธอเดินไปยังโต๊ะไม้กลางห้อง มีถ้วยข้าวต้มวางเรียงกันอยู่สามใบ ถ้วยแรก ใหญ่และลึกดูน่าจะเป็นของผู้ใหญ่ตัวโต ถ้วยที่สอง ขนาดกลางสีชมพูอ่อน ถ้วยสุดท้าย ใบเล็กน่ารักมีลายดอกไม้ โกลดิล็อกท้องร้องเบาๆ ขอชิมหน่อยนะ เธอหยิบช้อนจากข้างๆชิมข้าวต้มจากถ้วยแรก โอ้ย ร้อนมาก เธอจึงหันไปลองถ้วยที่สอง อืม เย็นไปนิดนึง สุดท้ายถ้วยใบเล็ก อร่อยมากอุ่นกำลังพอดีเลย และเธอก็เผลอกินจนหมดถ้วย เธอเดินเข้าไปในห้องถัดไปเห็นเก้าอี้สามตัววางอยู่ใกล้เตาผิง เธอลองนั่งเก้าอี้ของพ่อแข็งและใหญ่มาก โอ้ย เหมือนนั่งบนหิน เก้าอี้ของแม่นุ่มเกินไปรู้สึกจะจมไปกับเบาะ ไม่มั่นคงเลย เก้าอี้ของลูกพอดีสำหรับตัวเธอ สบายที่สุด เธอเอนตัวลงเหยียดขาแกว่งไปมาเพลินจนลืมตัว แครน เก้าอี้หักลงต่อหน้า ขอโทษนะ เธอมองไปรอบๆยังไม่มีใครกลับมา เธอเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ที่นั่นมีห้องนอนเล็กๆ มีเตียงสามเตียง เธอลองนอนบนเตียงแรกของพ่อ แข็งมากเหมือนนอนบนไม้ เตียงที่สองของแม่ นิ่มเกินไปเหมือนจะจม เตียงสุดท้ายของลูก ว้าว พอดีที่สุดเลย เธอดึงผ้าห่มขึ้นห่มตัวนอนและหลับตาลง ไม่นานเธอก็หลับสนิทหมีทั้งสามกลับมาถึงบ้านหลังจากเดินเล่นริมลำธารหมีพ่อพูดขึ้น ทำไมประตูเปิด เมื่อเข้าไปในบ้าน ใครมากินข้าวต้มของฉัน พ่อคำราม ของฉันก็มีรอยช้อนแม่พึมพำ ของผมไม่มีเหลือเลยลูกน้อยร้องลั่น พวกเขาเดินต่อไปยังห้องนั่งเล่น ใครนั่งเก้าอี้ของฉัน พ่อ ของฉันก็ยับหมดเลย แม่ ของผมหักแล้วลูกน้อยตกใจ สุดท้ายพวกเขารีบขึ้นบันได มีคนขยับผ้าห่มฉันแน่ๆ พ่อ ของฉันยุบลง แม่ และลูกน้อยพูดว่า มีคนอยู่ในเตียงของผม โกลดิล็อกค่อยๆลืมตาเห็นหน้าหมีสามตัวอยู่ตรงหน้า วาย เธอกระโดดลงจากเตียงวิ่งลงบันได ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูแค่หลงทาง เธอเปิดประตูบ้านวิ่งหายเข้าไปในป่าหมีทั้งสามยืนนิ่งก่อนจะมองหน้ากัน อย่างน้อยเธอพูดขอโทษ หมีแม่ว่า หวังว่าเธอจะเรียนรู้บทเรียนนี้ หมีพ่อพยักหน้า บทส่งท้าย บทเรียนของเด็กหญิง โกลดิล็อกวิ่งกลับไปยังทางที่เธอมา ในใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งกลัวทั้งละอาย เมื่อกลับถึงบ้านเธอเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่ลูบหัวเธอเบาๆแล้วพูดว่า การขอโทษคือการเริ่มต้นที่ดีแต่ครั้งหน้าอย่าบุกบ้านใครอีกนะลูก โกลดิล็อกพยักหน้า หนูจะจำไว้ค่ะ และตั้งแต่นั้นมาเธอกลายเป็นเด็กที่เกรงใจและใส่ใจคนอื่นมากขึ้น รวมถึงเรียนรู้ว่าความอยากรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องมีความเคารพด้วย ข้อคิดจากนิทานนี้ อย่าละเมิดพื้นที่ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งดีแต่ต้องมีขอบเขต การขอโทษอย่างจริงใจคือจุดเริ่มต้นของการเป็นคนดีขึ้น ความเคารพคือคุณธรรมสำคัญในการอยู่ร่วมกัน ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องและพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีและราตรีสวัสดิ์